สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม อ่าร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมมื้อนี้มาอ่านำเสนอ สามสิบเก้า แรงครับผม อี เอฟ สามเก้าสาม ที จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม สภาพพร้อมใช้งาน ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม รถเครื่องเกียร์ดีครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายบ่เคกบ่ไอครับ ยางหน้าบ่ปานใดครับยางหลังงามอยู่ครับผม รถบ่ผุครับ อุปกรณ์ก็มีด้านหน้ากับผานหลังครับผมผานหลังเป็นผานหาตาสร้างครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องบ่เกกบ่ไอครับ ไฮดรอลิกปกติครับผม พร้อมใส่ครับผม อ่าท่านใดหาอยู่ก็แวะมาเบิ่งเอาเด้อครับผม ร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้านก็ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโลห่างสามแยกหนองงูเหลือมก็สามกิโลครับผม ห่างแยกบรรจานเจ็ดกิโลครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม โดยรวมรถก็สิประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณทุก sub ทุกการติดตามด้วยครับผม ฝากพี่อ่าพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ครับผม ช่วงนี้โควิดระบาดกะ อ่าให้พี่น้องสุผู้สุคนดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อครับผม ออกไปไสมาไสกะสวมแมสตลอดเวลาแล้วก็เจลก็ล้างมือดู๋ๆครับ ขอให้ผ่านวิกฤตไป โดยเร็วเด้อครับผม เอาใจซอยพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม ขอบพระคุณจากใจทุกอ่าทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ